ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
เอาอีกไหมคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้านะคะนามเดียวเท่านั้นนะคะที่ไม่มีนามอื่นแล้วนะคะฮาเลลูยาสาธุขอบคุณพระเจ้านะคะโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าร้อนเลยนะพี่น้องร้อนเลยฮาเลลูยา
สันติสุข สันติสุข
สันติสุขค่ะสันติสุขสันติสุขนะคะพี่น้องพบสันติสุขไหมคะ
เอเมน เอเมน
พบนะคะเอเมนนะคะสันติสุขขอบคุณพระเจ้านะคะขอบสันติสุขนี่ซื้อไม่ได้นะพี่น้องหาซื้อไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ได้มาจากพระเยซูนะคะหายากนะคะสันติสุขนี่หายากมากขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับความ
สันติสุขโควิดก็มา ไม่ได้ครับ เอเมน
สันติสุขที่มาจากพระองค์ในวันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งปันพระพรนะคะพระพรที่พระองค์จะ อวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ
เอเมน
อวยพรนะคะอย่างน้อยเราก็ได้มานั่งนมัสการมาถวายเกียรติแด่พระองค์ก็คือพระพรอีกอย่างหนึ่งที่พระองค์ให้นะคะ
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการเลี้ยงดูการปกป้องที่มาจากพระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรและพระพรที่จะหลั่งไหลสู่พี่น้องทุกคนคริสตจักรความหวังภูสิงห์นี้จะเต็มด้วยพระพร
เอเมน
เหมือนว่า พระเจ้าจะให้เราเป็นเศรษฐีก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่จะให้เราเป็นเศรษฐีเราก็จะเป็นนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะมีไหมคะพระพร
เอเมน
เห็นนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการเลี้ยงดูครอบครัวของข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ช่วงนี้นะคะก็ การช่วงนี้ก็เดือนธันวานะคะเดือนแห่งการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสนะคะก็ทุกสถานที่เขาก็ประดับประดาด้วยต้นคริสต์มาสนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชื่นชมยินดีในเดือนนี้นะคะที่เราจะถวายเกียรติแด่พระองค์เราจะมีความชื่นชมยินดีเราจะ ปิติยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระนิเวศของพระองค์นะคะมาแต่ละที่ก็สวยงามขึ้นสวยงามขึ้นนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณช่างนะคะขอพระเจ้าอวยพรช่างนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้ามีไหมคะขอบคุณพระเจ้านะคะ
เอเม น เอเมน เอเมนพี่น้องได้รับพระพรจากพระเจ้าพี่น้องจะเก็บไว้นะครับพระพรนะพี่น้องไม่ใช่กระปุกออมสิน ที่จะหยอดแล้วไปขอบคุณทีเดียว เอเมนไหมครับ เรา พระเจ้าอวยพรผมก็อยากขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง คือเรามีพระพรเราก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อยากจะมาอวด ว่าพระเจ้า รักเราเอเมน เราเป็นลูกของพระเจ้าเวลาที่เราได้ของเราอยากจะอวดเพื่อนใช่ไหม นี่เนี่ยพ่อของฉันซื้อของให้ฉันเป็นไงล่ะ สวยไหม เอเมนตอนนี้เนี่ยคือผมขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้มานอนที่โบสถ์และก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเจ็บป่วย นะครับก็ไม่ตกใจหรอกพอไปตรวจแล้วหมอบอกว่าเฮ้ย คุณไปทำอะไรมาทำไม เชื้อมันกลับมา ผมก็ไม่ตกใจผมก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะผมรู้ว่ามันไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าหรอก แล้วก็ จะครบวันนัดอีกแล้วก็คือวันที่19นี้ ก็เชื่อว่าจะมีการอัศจรรย์เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ อาจารย์เขาได้มอบหมายให้ผมดูแลงาน แล้วก็ได้ พาทีมงานมาทำ นะถ้าไม่มีงานก็ทีมงานไม่มีงานของที่โบสถ์เราก็ทีมงานก็ไม่มีงานแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดู ผมกับภรรยา ในเรื่องการเงิน พระเจ้าก็เลี้ยงดูไม่ให้ขาด ทั้งน้ำมันรถทั้ง เสื้อผ้า พระเจ้าก็ประทานให้ แล้วก็พระเจ้าก็ให้ไปดูงานอีกงานหนึ่งเป็นงานของบ้านที่เคยทำไว้แต่ก็ ไม่ได้ตีราคาเหมาอะไรจากเขาหรอกแต่ก็เพียงแค่เอาเครื่องมือไปทำให้กับทีมงานทำและให้เขาจ่ายค่าแรง เพราะตัวผมเองเนี่ยผมยังทำอะไรมากไม่ได้แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดู นะ การเลี้ยงดูของพระเจ้าเนี่ยอัศจรรย์พระเจ้าไม่เคยมาสาย เอเมนไหมพี่น้อง เอเมนไหมพี่น้องนู่นคนที่เตรียมตัวจะมาขอบคุณพระเจ้ายิ้มหวานอยู่นู่นแหละ นู่นคนนู้น นะครับก็เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรพี่น้องมากขึ้น พี่น้องทำนาได้กี่กระสอบพี่น้องออกมาขอบคุณพี่น้องทำเลี้ยงไก่ได้กี่ตัวไข่ไก่ไข่กี่ขาใบขอบคุณพระเจ้า แล้วมันจะเพิ่มขึ้นพี่น้องกรีดยางกรีดได้กี่วันเต็ม ขอบคุณพระเจ้าแล้วมันจะวันเดียวเต็ม เพราะว่าพระเจ้าอัศจรรย์ เอเมนไหมครับ พระเจ้าอัศจรรย์ <laughs> ผมเนี่ยเห็นพระพรของพระเจ้าในชีวิตพี่น้องน่ะเยอะแยะเลยนะ ผมมองไปไหนเนี่ยผมเห็นแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ของพระเจ้าอยู่กับพี่น้องพระพรของพระเจ้าอยู่กับพี่น้องเอเมน อย่ามัวแต่งงกับพระพร <laughs> แต่ให้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรเอเมน เอเมนภรรยามีอะไรขอบคุณพระเจ้าไหม เอเมนไหมครับไม่ได้ ผมเห็นจริงๆนะพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้กับอาจารย์สัญชัยมากขึ้น อาจารย์สัญชัยพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้มากขึ้น เพราะว่าท่านมีหัวใจที่รักพระเจ้า ท่านมีหัวใจที่รักพระเจ้าและผมก็เห็นว่าครอบครัวของท่านเนี่ยจะได้รับพระพรมากขึ้น เอเมน ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าอวยพรพระเจ้าแสนดี มีไหมครับที่รัก
นิดหน่อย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 
เอเมน เอเมนขอพระวจนะคำของพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระวจนะคำของพระเจ้าค่ะ
แต่ก่อนเขาอ่านหนังสือไม่ได้
ขอบคุณพระเจ้าค่ะสดุดีบทที่
โอ้พระเจ้าแสนดี
ขอบคุณพระเจ้า
ไหน ไปจับแม่
ขอบคุณพระเจ้า ไม่ค่ะ
ไม่ได้เปิดครับ ไม่ได้เปิดเรื่องเบ็ดหมด แบตหมด นี่แหละคนไฟแรง
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าในพระคำสดุดีค่ะบทที่23พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า พระยาโฮพระยาพระยา
พระเยโฮวา
พระเยโฮวา พระเยโฮวา ทรงเป็น ผู้เลี้ยงข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะไม่ขัดสน
มองเห็นพระสิริของพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้า นอนลงที่ทุ่งหญ้า เขียว เขียว เขียวสด พระองค์ทรง ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าจะไม่ไป พระองค์ทรงนำข้าพเจ้า ไปยังริมน้ำริมสงบ ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่พระเจ้าตรัสเมื่อเช้านี้ค่ะว่า พระเจ้าได้นำข้าพเจ้ามาใน ริมน้ำแดนสงบที่แบบพักให้ข้าพเจ้าพักที่สงบก่อน ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเลี้ยงดูข้าพเจ้าที่ขอบคุณทุกอย่างที่ข้าพเจ้า ให้ที่นอนที่อาศัยข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าไปทุกที่ ขอบคุณพระเจ้าที่แบบพระเจ้าก็ ให้ กำลังข้าพเจ้าแบบไปทุกที่แล้วก็แล้วแต่พระเจ้าจะทรงนำข้าพเจ้าไปนอนทุกที่ ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ข้าพเจ้าเจอทุกอย่างค่ะ ที่พระเจ้าแบบสอนให้ข้าพเจ้าให้เป็นคนที่อดทนแล้วก็เข้มแข็งข้าพเจ้าให้ไปนอนที่ป่าข้าพเจ้าก็ได้ไปนอนขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าแบบทรงแบบมีพระคุณต่อข้าพเจ้ามากค่ะ
เอเมน
ขอบคุณที่แบบ
อา
ข้าพเจ้าไม่คิดว่าที่พระเจ้าจะเลี้ยงดูแบบไหนข้าพเจ้าไม่รู้แต่ข้าพเจ้าแต่รู้แต่ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าแบบที่พระเจ้าเลี้ยงดูข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ
ฮาเลลูยา
สรรเสริญพระเจ้า
ข้าพเจ้า ก็อยากขอบคุณนะคะ ก็ไม่รู้เป็นแผนงานของพระเจ้านะคะ เรื่องที่ข้าพเจ้าได้เงินแสนน่ะ แม่ข้าพเจ้าไปที่ไหนเพิ่นก็อวดพระเจ้าได้พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าได้เขาว่าเบิ่งทีละพระเจ้าเพิ่นให้เงินแสนลูกข่อยเพิ่นว่าจังซี่
เอเม
ปกติแม่ข้าพเจ้าขนาดจัดคริสต์มาสที่บ้านหนองแก2 ครั้งแล้วพี่น้องยังไม่เคยมาร่วมเลยนะคะแต่ วันนั้นที่ไปบ้านคุณบางที่นาโพนะคะ แม่ไปด้วยนะพี่น้อง
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้านะคะแม่ขึ้นบ้านไปด้วยนะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ไปที่ไหนเพิ่นก็พูดว่าอู้พระเจ้าให้เงินลูกคอยเพิ่นน่ะเบิ่งที่ล่าเพิ่นว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ได้นี่เพิ่นว่าเวลาข้าพเจ้าไปที่บ้านข้าพเจ้าก็จะให้ตังค์แม่ทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยก็แต่ก่อนไม่พูดนะพี่น้องเนี่ยขอบคุณพระเจ้าเด้อลูกขอบคุณพระเจ้าเด้อขอบคุณพระเจ้านะคะ คริสต์มาสที่โพสิงห์ข้าพเจ้าก็ คิดว่าแม่ก็คงจะมาด้วยนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ
เอเมน
อาเมน
ข้าพเจ้าคิดว่ารถเต็มแน่ๆนะพี่น้องเพราะว่า มีพี่น้องอยากมาเยอะนะพี่น้องก็ประกาศก็ทำงานพระเจ้าประกาศขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้านะคะที่เลี้ยงดูสำหรับราคายาง
ขยายขยาย
ข้าพเจ้าเนี่ยขายางไม่เคยตกต่ำนะพี่น้อง
เจ้าแสน
จริงๆคนอื่นได้27 28ข้าพเจ้าได้30ขึ้นเลยนะพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะกรีด
เอเม น
3-4 วันได้ตันกว่าเนี่ยอุ้ยขอบคุณพระเจ้าเด้อลูกสิได้ปลดหนี้สั่น
เอเมน
สิได้ถวายโบสถ์เยอะๆหน่อยขอบคุณพระเจ้านะคะฮาเลลูยา
อา
ขอบคุณพระเจ้า
จารย์อธิษฐานเผื่อ
อธิษฐาน
ผมเห็น
เผื่อ
ยางขึ้นราคาอีกพระเจ้าบอกว่า
อาเมน อธิษฐานเผื่อ
เอเมน
อธิษฐานเผื่อคนแก่อธิษฐานเผื่อด้วยกันพี่น้อง
เอเมนเอเมน
ข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อ
เอเมน
พี่ออนเผื่อลุงประสิทธิ์เผื่อพี่พระพระเจ้าเผื่อทั้งครอบครัวที่จะได้รับความรอดอธิษฐานเผื่อทั้ง
ในนามพระเยซูอธิษฐานเผื่อ คุณออนและก็ ครอบครัว ธุรกิจในการ ออกในการตัดยางกรีดยาง
น้องสาวคุณนุอธิษฐานเผื่อทั้งครอบครัว
ในนามพระเยซูที่จะ
พ่อแม่ของ
เกิดผลของพระเจ้า
ลุงออนพระเจ้าอธิษฐานเผื่อทาง
เอเมนเพิ่มเติมเพิ่มเติมต้นยางให้
อาเพชรด้วยพระเจ้าที่จะได้รับพระพรจากงานนี้พระเจ้าจาก
มีน้ำยางมากขึ้น
การดำเนินชีวิตในการติดตามพระเจ้าและก็พระพร
ให้ ประสบ ความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้า
มากมายจะเต็มล้นในครอบครัวนี้เพื่อที่จะ
แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า อวยพร
รับใช้พระเจ้าเพื่อจะเป็นพรต่อพระเจ้าเพื่อที่จะก้าวข้ามอุปสรรค
ในนามพระเยซู หนี้สินจะหลุดไปในปีนี้ ในนามพระเยซูจะมีที่ดินผืนใหม่
ทาง ขัดสนต่างๆพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาพระเจ้าขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือ
จะมีที่ดินผืนใหม่จะมีมรด กจากสวรรค์ในนามพระเยซู
ในทุกทางปกป้องในความปลอดภัยในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เอเมนเอเมนเอเมนเยซูเจ้าค่ะอวยพรอวยพรเอเมนเอเมน
อาเมน
ฮาเลลูยาช่วงต่อไปถ้าไม่มีพระพรนะคะก็
เอเมน
ถวายทรัพย์เลยนะคะก็ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
เพลงความสุขวันคริสต์มาสครับ ไปตรงนั้น
ร้องเพลงคริสต์มาส
ความสุข
คริสต์มาสเต็มไปด้วยความงามและความสุข เบิกบานทั้งเริงใจทาง คริสต์มาสเต็มไปด้วยความ
ให้ชีวิตสมบูรณ์
ในวันแห่งคริสต์มาส
ความยินดี
ความยินดีเป็นของท่านเป็นของท่าน
ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุข
เป็นของท่านเป็นของท่าน
ในวันคริสต์มาสนี้
สู่วันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุข
เป็นวันที่เลิกแก่
และราตรีแห่งความสุข แม้ที่โลกจงมีความสุขสำราญ
ของเพลงทั่วไทย
ให้ที่เลิก ในวันแห่งคริสต์มาส
ความยินดี
ความยินดีเป็นของท่าน
เป็นของท่าน
ในวันคริสต์มาส
สันติสุข
สันติสุขเป็นของท่านเป็นของท่านในวันคริสต์มาส
ความสุขสงบเป็นของท่านในวันแห่งคริสต์มาส ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านเนื่องในวันคริสต์มาสและปีใหม่
และ ปีใหม่ นี้
ฮาเลลูยา
เอเมน
เชิญอธิษฐานเผื่อผู้ที่ถวายทรัพย์ด้วยกันและผู้ที่ไม่ถวายก็ขอพระเจ้าเมตตา
เอเมนเอเมนข้าแต่พระเจ้าขอบคุณสำหรับทรัพย์ขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดูขอบคุณที่พระองค์จะทวีคูณเพิ่มพูนทรัพย์นี้เป็นพระพรในฝ่ายจิตวิญญาณและก็ทรัพย์ในกระเป๋าของพี่น้องจะเพิ่มพูนในบัญชีของพี่น้องจะเพิ่มพูนทุกคนจะมีพระพรทุกคนจะออกมาขอบคุณพระเจ้าทุกคนจะเป็นคนที่ได้รับพระพรในการถวายทรัพย์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนเอเมน
ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระพรทั้งสิ้นเอเมนไหมครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ช่วงเวลาที่สำคัญที่เราจะรับพระพรต่อไป
เอเม
บอกคนข้างว่ารับพระพรด้วยกัน
น เราจะรับพระพรด้วยกัน
คือการรับพระวจนะซึ่งจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรา สามารถเป็นคนที่รับพระพรต่อไปได้เอเมนไหมครับ
เอเมน
ในพระธรรมเอเฟซัสต่อเนื่องวันนี้ถึงตอนที่7แล้วพี่น้องที่รักทวนด้วยกันตอนที่1เชื่อแล้วได้รับพระพร
เชื่อแล้วได้รับพระพร
เชื่อตอนที่2เชื่อแล้วอธิษฐาน
เชื่อแล้วอธิษฐาน
อันที่3ผลของความเชื่อ
ผลของความเชื่อ
ส่วนที่4ก็คือเป็นหนึ่งเดียวกัน
เป็นหนึ่งเดียว
ที่ 5 ก็คือพันธกิจแห่งข่าวประเสริฐ
พันธกิจแห่งข่าวประเสริฐ
อันที่ 6 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือพันธกิจแห่งการหยั่งรากลึกในความรักของพระเจ้า
ความรักของพระเจ้า
และ สิ่งที่เราจะมาถึงวันนี้ก็คือตอนที่ 7 นะครับในบทที่ 4 สู่ความเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกัน ของพระกาย อาเมนไหมครับ
เอเมน
เราจะเห็นว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระธรรมเอเฟซัสเนี่ย ตอนรอบนี้ซ้ำครั้งที่ 2 แล้ว เป็นส่วนสำคัญสุดที่ พระคัมภีร์ปรารถนาให้เกิดขึ้นในชีวิตของคนในโลก
ฮาเลลูยา
อาเมนไหมครับ
อาเมน
จุดประสงค์เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้พัฒนาชีวิตให้สมกับการทรงเรียกของพระเจ้า
เอเมน
ทิ้งความเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ พี่น้องพูดว่าเด็กฝ่ายวิญญาณทำหน้าตาทำเด็กฝ่ายวิญญาณ
เด็กฝ่ายวิญญาณ
ลองสะบัดนิ้วมือลงนะครับเด็กฝ่ายวิญญาณทิ้งความเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ
ทิ้งความเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ
โดยรับเอาของประทาน ด้วยความเชื่อเพื่อเสริมสร้างตนเองและคริสตจักรให้บริบูรณ์และเติบโตขึ้นไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวในพระกายที่มีพระคริสต์เป็นศีรษะ
เอเมน เอเมน
วันนี้เรื่องมีอยู่ว่าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวในพระกายของพระคริสต์ เติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณของพระเจ้าในพระเจ้า
เอเม น
จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 1 ถึง 16